หะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถึงเมื่อไหร่ บางทีชิงเม้งครั้งหนึ่งถึงจะได้กราบไหว้
กินน้ำไหม เดี๋ยวเอาน้ำมนต์ให้กิน กินไหม
ก็
กินไหม
ตอนนั้นกินอยู่ครับ
กินอยู่ครับ ขวดเล็กๆนั่นๆพ่อ
ขอให้น้ำมนต์เป็นยารักษาวิญญาณนะ
จะกินอีกกิน
น้ำมนต์เป็นยารักษาวิญญาณ ฮะ
เราก็ต้องมาทำเทวดา
ไม่แน่
มาสื่อกรรมทำเทวดาเลย
กินไปขอให้เป็นยา รักษาโรคนะให้วิญญาณทั้งหลายอิ่ม ให้มีความสุขให้แข็งแรงอ่ากินไปเอาลูกเอ้ย
รับรับ เดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆดื่มให้แข็งแรงให้มีบุญนะ
กินกิน
ค่อยๆดื่มไป
เดี๋ยวจะหายแล้ว
ให้ลงไปวิญญาณทั้งหลายหายเจ็บหายป่วย ไม่เป็นไรให้ลงไปลงไป เอาวิญญาณเอ้ย หายเจ็บหายปวดเลย หายเจ็บหายปวดลงไปให้อิ่มหนำ ให้เป็น ยารักษาดวงวิญญาณด้วย ให้แข็งแรงกันทั้งร่างนี้และวิญญาณ เอาบุญหลวงพ่อไปนะ หายทุรนทุราย หายเจ็บหายปวดหายโกรธหายแค้นแล้วอ่าอ่าอ่า อ่าอ่าอ่า ขอให้แข็งแรงสดชื่นแจ่มใส ให้เบานะเออเอาวิญญาณเอาเอาบุญหลวงพ่อไปนะ จะได้ไปเกิดแล้วเดี๋ยวเขาจะได้ เอาน้ำให้เขาเอาน้ำให้เขา
อ่ากินอีกกินอีก
วิญญาณทุก
เดี๋ยวจะหาย
ทุกดวงเลยนะ
อืมกินอีกหน่อย
เอาบุญหลวงพ่อไป
อ่ากินเลยกินเลย อย่ายอมแพ้เดี๋ยวจะหายแล้ว
ทุกวิญญาณเลยบุญหลวงพ่อให้อิ่มให้แข็งแรง
กินเลยกินให้เยอะๆ
ให้เบา
อย่ายอมแพ้
ปล่อยเขาปล่อยเขาปล่อยเขา ให้เบาสบาย ให้มีเรี่ยวมีแรงนะวิญญาณเอ
กินให้เยอะๆ อย่ายอม้แพ้
ย เอาบุญหลวงพ่อไป อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาลงไปให้เบาสบาย แข็งแรงกันนะ ให้เบา เอาบุญหลวงพ่อไปสบายตัวสบายใจ ให้ไม่มีอะไรเจ็บปวดแล้วสว่างไสว ให้สมองโปร่งโปร่งนะ เอาจะได้เอาบุญแล้วเอาบุญแล้ว เดี๋ยวถ้าเขาหายดีไปบวชได้เปล่า บวชแล้วจะได้วิญญาณจะได้ไปเกิดนะ เดี๋ยวถ้าเขาดีขึ้นแล้วเขาจะไปบวชวิญญาณจะได้ไปเกิดแล้ว ไม่มีเวรมีกรรมแล้วหลุดพ้นแล้วนะ สบายใจได้แล้วลูกเอ้ย หมดเวรหมดกรรมแล้วอ่า ที่ติดขัดอยู่ปล่อยหน่อย ให้ปล่อยให้น้ำ ไหลลงไปสบายสบายอย่าไปบีบคอเขา วิญญาณทั้งหลายอย่าไปบีบคอเขา อย่าไปบีบท้องเขา ปล่อยให้น้ำลงไปในร่างกาย วิญญาณจะได้พ้นทุกข์แล้ว วิญญาณจะได้ ไปเกิดแล้วมีร่างกายผ่องใสแล้วไม่โกรธไม่แค้นแล้วนะ เบาสบายละอ่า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  ให้
อีกรอบหนึ่ง
เบาละเออเบาละ
รอบหนึ่ง
วิญญาณเขาไม่บีบไม่บีบคอละ
กินอีกหน่อยกินอีกหน่อย
ไม่บีบไส้ละ อีกคำหนึ่งพออีกคำหนึ่งพอ
กินอีกหน่อย
เบาๆเอาไม่เป็นไรอีกคำหนึ่งพอละ
อืม อย่ายอมแพ้
วิญญาณเมตตาเขา ให้เขาแข็งแรงเขาจะได้บวชให้นะ อย่าตีกันอย่าฆ่ากัน อย่า อาฆาตพยาบาทเลยเอาบุญเอากุศลเลยลูกเอ้ยวิญญาณทั้งหลาย ทั้งหมดที่อยู่ในร่างนี้เอาบุญของหลวงพ่อไปนะ เอ่อเอ่อเอ่อแล้วเดี๋ยว
กินก่อนกินก่อน
แล้วเดี๋ยวให้เขาเนี่ยวิญญาณเอ้ย
กินอีกรอบหนึ่ง
เดี๋ยวให้เขาเอาของเซ่นของไหว้ไป ไปจุดคืนให้นะให้วิญญาณทั้งหลายไปกินของเซ่นของไหว้
กินก่อน
ทำได้เปล่า ที่เดี๋ยวเขาเอาของเซ่นของไหว้ไปคืนให้นะเอาของใหม่ไปเลย
กินเยอะๆ
ให้วิญญาณทุกดวงเนี่ย ได้ของคืนทั้งหมดเลยนะ อ่าไม่เป็นไรให้เบาปล่อยเขาปล่อยเขา แต่เย็นๆอ่าเดี๋ยวได้ของคืนหมดแล้วจำได้เปล่าเขาไหว้อะไรบ้างเป็ดไก่บู หมูเห็ดเป็ดไก่ไปไหว้เขาใช่ไหมข้าวปลาอาหารปลาเปอร์ใช่ไหม มีน้ำมีมีผลไม้มีมีสุราหน่อยไหม หรือไม่เอาเอาเหล้าไหม เอาเหล้าหน่อยก็ได้ ไหว้เขาอ่ะเหมือนที่ไหว้แบบว่าไหว้ เขาไหว้เขาไหว้อะไรเขาไหว้วิญญาณแถวนั้นน่ะเขาจะได้กินกัน เนี่ยแหละบอกว่าขอคืนให้เป็นของใหม่เลยของหลวงพ่อฝากมา กินแล้ววิญญาณจะ มีความสุขกินแล้ววิญญาณจะมีบารมี วิญญาณจะพ้นทุกข์นะตามนี้นะ เออสาธุ อ่าอ่าอ่า ดีขึ้นแล้วลูกเอ้ยไป ร้อย ดีแล้ววิญญาณเอ้ย
ดีขึ้นไหม
ดีแล้วอ่าเขาตกลงตามนี้ แล้วก็เสร็จแล้วให้คืนเสร็จแล้วก็ไปบวชให้เขาด้วย นะ อ่าอ่าจะ
รอให้เขาแข็งแรงไหมพ่อ
นะ
ต้องต้องรอให้เขาแข็งแรงก่อนใช่ไหมครับ
อยากจะเดินอยากจะเดิน
แข็งแรงหน่อยเดี๋ยวเขาก็นี่เดินได้ยังลูกเดินได้ยังมีแรงหรือเปล่า
อยากจะลุกเดินหลวงพ่อ
เดี๋ยวประคองหน่อยดิประคองหน่อยดิ
ประคองประคองหน่อยลองอยากเขาอยาก
วิญญาณเลยลองให้เขาลองยืนดูซิ
อ่า
อ่าประคองสองคนยืนเด็ผู้ชายยืนเด็ อ่าวิญญาณเขา อ่าอ่าพอไหว เอออย่างนี้พอละได้แล้ววิญญาณโอเคแล้ว อ๋อเดินได้อีกด้วยอ้าว อ่าวิญญาณ ขอบใจมากนะวิญญาณ เขาจะทำบุญให้แล้ว เอาของเส้นของไหว้ด้วยอันที่หนึ่ง
ก็ ไม่มีอาหารเขาในท้องไงเลยไม่ค่อยมี
นั่งได้นั่งได้
เอาของเส้นของไหว้ด้วยอันที่หนึ่ง แล้วก็เอาของไปใส่บาตรด้วยอันที่สอง
แรงไม่มีไง
แล้วก็ไปบวชด้วยอันที่สามเข้าใจเปล่าทำสามอย่างนะ อ่าเดินได้แล้ววิญญาณเขาเมตตาแล้ว
ที่ที่สังฆทาน
อ๋อที่มองไม่เห็นเลยค่ะหลวงตา
เดี๋ยวก็เห็นเดี๋ยววิญญาณเขาเปิดตาให้ เขาเพิ่งมองไม่เห็นใช่ไหม
หมอบอกว่าหมอบอกว่าเป็นเนื้องอกครับดันเส้นดันเส้นประสาท
ไม่เป็นไรเดี๋ยววิญญาณเขาปล่อยให้ทีละเรื่อง เดินได้ก็บุญแล้วเนี่ยตอนนี้ ไม่ได้เดินมากี่ปีละ
เดินไม่ได้ประมาณเดือนเดียวจ้ะ
เดือนเดียวครับ
เดือนเดียวที่เดินไม่ได้เลยอ่านี่ก็ถือว่าเดี๋ยวก็มีแรงมีแรงแล้วเดี๋ยวกินข้าวได้แล้ว รีบๆไปจัดของไหว้เส้นก่อน
ก่อนจะมาหาหลวงตานี่จะเดินไม่ได้
พอจะมาปั๊บเดินไม่ได้เลย
ค่ะ
อ่า
ที่ก่อนจะมาถึงวัดเจก็จะเปิดประตูลงรถออกจากรถ
ไม่ยอมมาไม่อยากเจรจา อ่าอ่าอ่าวิญญาณเขาเข้าใจแล้วตามนี้
ก็ ไม่ก็ต้องจุดธูปบอกผู้ไว้ด้วย
ค่ะ
บอกชื่อเขา
ไปทำตามที่บอกนะไปได้ โชคดีนะบ๊ายบาย
ไปอีกเลย
ทาน ไปไป
สาธุอ่า
มันเป็นป่าใช่ไหม
ทั้งล่างทั้งวิญญาณโชคดี
เป็นเจ้าป่าเจ้าเขา และบริวารเขา
ไปได้ไปได้